On me, these people do not faze me. Enjoying every moment, ain't worried about who's in it. I'm growing every day, everything's gonna be okay. As long I got my
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตามหาทุ่งลาเวนเดอร์ เราเอาชุดมาด้วยสองชุด เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน ทุ่งลาเวนเดอร์แล้วนะคะ คนเยอะมาก แต่ดอกเขายังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ เราต้องเดินไปตรง เราขับรถไปดูข้างหน้าก่อน แล้วค่อยย้อนลงมา เพราะว่าแถวนี้เป็นสวนลาเวนเดอร์ทางนั้นเลย ป้าชาซีโรดฟัน เราจอดรถแล้วเราก็จะเดินหามุมถ่ายรูป มุมนี้ยังไม่บาน แต่ทางโน้นเริ่มบานละ มีหลายสวน เดี๋ยวเราชมไปทีละสวน อากาศดี วันนี้เรามาชมทุ่งดอกลาเวนเดอร์ที่ประเทศฝรั่งเศส จัดชุดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน เราจะไปหลายสวน อันนี้เป็นสวนแรกที่เรามา วิกกี้ไว้ กัน เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้พอใจที่เราอยากได้ เพราะว่าแดดตรงหัว เดี๋ยวเราไปฟาร์มอื่นกัน แล้วก็หาดื่มกาแฟ ประมาณ 4-5 โมงเย็น รูปจะออกมาสวย แล้วค่อยมาใหม่ เดี๋ยวตามไปที่รถเลยค่ะ โอเค stop.
Je veux que les lavins des pommes
ร้อนมาก ทางนู้นเป็นป่าข้าว สีแดงๆ นั้นดอกมูล เนี่ยเขาเรียกดอกมูล คล้ายๆ ดอกฝิ่นแหละ โอเค ทุกคน เรามาถึงสวนลาเวนเดอร์ที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก ถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวย เดี๋ยวไปหาดื่มกาแฟไปช้อปปิ้งก่อน แล้วเย็นๆแดดตกค่อยมาถ่ายกันใหม่ มีเก้าสวน แต่ตอนนี้เราได้สองสวนแล้ว ไปขึ้นรถกันเลยค่ะ ตามมา นี่เป็นชุดที่สอง บ๊ายบาย อันนี้วิไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่เขาสวย ก็เลยแวะถ่ายรูป แถวนี้มีแต่ชาวไร่ชาวนาทำสวน อันนี้เป็นข้าวสาลีทำขนมปัง ดัดเอานะ แถวนู้นก็เป็นทุ่งดอกไม้ ทุ่งลาเวนเดอร์ แถวนี้ใช่หมดเลย ตอนนี้หาร้านกาแฟหรือร้านไอศกรีมอะไรก็ได้เย็นๆ นี่เราก็หาทางกลับอพาร์ตเมนต์ที่เราเช่า
Scheiße.
ทางเล็กมาก ดัดไฟ ดัดเอาไฟ